มูสไตล์แน่นอนครับวันนี้เนี่ยต้องมาแน่นอนครับผมการไหว้องค์เทพนะฮะที่อยู่ด้านหลังก็คือองค์พระพิฆเนศหรือว่าองค์พระพิฆเนศวรนั่นเองครับผมซึ่งเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะฮะอุดมสมบูรณ์แล้วก็การงานการเงินเงินทองต่างๆคือครบเลย่
มู ค่ะ ค่ะ ใช แล้วก็สำหรับเด็กๆก็สามารถมาขอได้เหมือนกันสำหรับเกี่ยวกับการเรียน
รวมถึง ใช่ ใช่ขจัดอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
เยอะแยะมากมายเพราะว่าช่วงนี้แบบว่า
อืม
ไปที่ไหนนะทุกคนก็เจอองค์ท่านแบบว่าเรียกได้ว่ามีเยอะมาก
ฮะ อืม ครับผมฉะนั้นมูสไตล์ของเรานะฮะไม่มาไหว้ขอพรองค์ท่านเป็นไปไม่ได้ครับสถานที่นี้ที่เรามาก็คือในส่วนของหน้า
ๆค่ะ หน้า เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองค่ะหน้าห้างเลยสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเดินช้อปปิ้งอยู่ทางด้านในห้างก็สามารถเดินออกมาสักการะองค์ท่านได้
ใช่แล้วครับ อืม ครับ อืม ถูกต้องครับผม
เพราะว่าที่นี่นะคะเขาก็มีเครื่องสักการะมากมายแบบว่าอยู่ทางด้านหน้านะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาสักการะบูชากันได้ค่ะ
ใช่แล้ว อืม และก็สำหรับเครื่องสักการะนะฮะที่สำคัญและก็หลายๆคนนิยมนำมาถวายองค์ท่านนั่นก็คือในส่วนของดอกดาวเรือง
ถูกต้องค่ะเรา
และก็ธูปด้วยจะ5ดอกนะฮะหรือจะ9ดอกก็ได้แล้วแต่สะดวกบางสถานที่ก็เป็น5 ดอกบางสถานที่ก็เป็น9ดอกอย่างที่นี่นะฮะ
ถูกต้องค่ะใช่ ถูกต้องก็คือต้องบอกว่าแต่ละองค์เทพอะค่ะก็คือจะมีแต่ละปางแตกออกไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการไหว้ก็จะมีความที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม หลายๆคนนะฮะจำบทสวดขององค์พระพิฆเนศได้ด้วย
อ่า
ซึ่งจะเดินทางไปไหนมาไหนนะฮะก็เรียกว่าสวดบอกองค์พ่อองค์พระพิฆเนศก็จะสบายใจ
แบบว่าสวดขึ้นใจเลย นะถูกต้อง
ถูกไหมปกติเคยขอพรองค์พระพิฆเนศไหม
เคยขอเหมือนกันนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรบูชาไว้ที่ห้องด้วยหนึ่งองค์เป็นแบบว่าบังเอิญนะเอาจริงจริงๆเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบเป็นสายนี้เท่าไหร่แต่ว่ามีหลายๆอย่างที่แบบโดนใจหรือว่าเป็นพรหมลิขิตเอาอย่างนี้ดีกว่าให้แบบว่าได้มาอยู่ตรงนี้
อา อืม อืม ครับ อืม นี่ คือเอาอย่างงี้ดีกว่าหมอดูหลายท่านเขาบอกไว้ว่าเรื่องบังเอิญน่ะไม่มีการเกิดขึ้นจริงทุกอย่างนั้นจัดสรรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เช่นเดียวกันครับผมกับรายการมูสไตล์ของเราถูกจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะให้มาถ่ายทำ
ใช่ค่ะ
EP นี้นะครับผมที่องค์พระพิฆเนศนั่นเองนะครับผม
<laughs> ถูกต้องค่ะใช่
ซึ่ง ทริกสำคัญเลยสำหรับคนไหนที่มาไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับอย่าลืมนะฮะงดเนื้อสัตว์มาด้วย
ถูกต้องค่ะ
เพื่อที่จะได้ขอพรท่านอย่าง ถึงเลย
ใช่ก็เรียกได้ว่าบริสุทธิ์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเนาะเพราะว่านุ่งขาวห่มขาวมาแล้วจิตใจเราสะอาดแล้วเราก็ต้องแบบว่าทานงดทานเนื้อสัตว์กันด้วยค่ะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับผมก็แนะนำกันนะฮะนอกจากองค์พระพิฆเนศแล้วใกล้ๆเนี่ยยังมีองค์เทพอีกหนึ่งองค์นะครับต้องติดตามนะ EP ถัดไปกับ มูสไต
มูสไตล์
ล์